ทีนี้รู้ข่าวเรื่องที่น้องแฟนไปไปในอยู่ในคลับเฮาส์ยัง
รู้ครับผม
รู้รู้ว่าไงบ้างครับครับ
รู้ว่าน้องน้องด่าด่าคนอีสานแรงมากครับ
อืม
แม่ก็ขอโทษด้วยค่ะที่ลูกทำโคตรเหง้าหลอกกอแล้วก็คนอีสาน ขอโทษค่ะ
แต่เมื่อวานเนี้ยพวกคนอีสานที่เข้าใจผิดอ่ะเขาก็มาขอโทษหนูนะเขาบอกว่าเออพี่เข้าใจน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่คุยในคลับเขาก็มาขอโทษแล้ว
อ๋อจ้ะ
อย่า
หนูก็
ครับ
พึ่งอย่าพึ่งลูก
ไม่ได้อะไร
น้องแพนน้องแพนเล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเรื่องราวต้นเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยเอาตั้งที่เกิดเรื่องเนี่ย
ก็คือตอนแรกๆนะคะหนูอ่ะก็เข้าไปคุยในห้องรุ่นพี่หนูปกตินี่แหละแล้วหนูก็คุยกันเล่นปกติหนูก็ขึ้นไป แล้วทีนี้พอขึ้นไปเสร็จก็คุยคุยคุยไม่ไม่ได้นอกเรื่องอะไรก็คุยเรื่องอะไรปกติแล้วสักพักนึง ก็เหมือนมีเด็กผู้ชายคนนึงอะค่ะ เขาน่าจะทะเลาะกับพี่หนูอยู่แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรเพราะตอนนั้นหนูลงไปกินข้าวแล้วทีนี้ หนูก็ไม่ได้อะไรอะไรยังไงอะหนูก็หนูก็งงว่าขึ้นมาอีกทีเอ้าทำไมด่ากันอย่างนี้
จ้ะ
หนูก็อยู่เฉยๆของหนูแล้วสักพักหนึ่งเขาก็มาบูลลี่หนูมานั่นมานี่หนูหนูก็เลยด่ากลับแล้วก็คำที่หนูด่าแต่ละคำไม่มีคำไหนที่เหยียดคนอีสานสักคำเลยค่ะคือหนูด่าแค่เขาคนเดียวแล้วก็หนูไม่รู้ว่ามีคนอัดคลิปตอนที่หนูพูดว่ากูเจาะจงแค่ณัฐพงษ์อย่างนี้หนูไม่รู้ว่ามันมีไหมนะคะเพราะหนูด่าแค่คนชื่อณัฐพงษ์กับอีกคนนึงค่ะสองคนที่หนูด่ามีแค่นี้อะค่ะ
อืม อ๋อแล้วแล้วกลุ่มนั้นเป็นเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรน้องแพน
กลุ่มกลุ่มไหนเหรอคะ
ที่ที่คลับเฮาส์นะที่เป็นอยู่ในกลุ่มคลับเฮาส์หรือเปล่าที่คุยกันในคลับเฮาส์ไหม
ใช่ค่ะ
เออเป็นเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มเลยเขาเรียกกลุ่มอะไรลูก
พรรคมังกรฟ้าค่ะ
อ๋อทำมังกรฟ้า
คือที่พวกพี่เขาอะด่าแต่หนูอะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งด้วยอะค่ะพี่แต่ว่าหนูแค่อยู่ในห้องนั้นแล้วหนูก็ด่าแค่สองคนแล้วไม่มีคำไหนที่ไปลามถึงคนอีสานเลย
อ๋อเรายืนยันว่าเราไม่ได้ด่าคนอีสาน
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนเป็น
ด่าด่าแบบเจาะจง
เป็นเป็นคนอื่นในกลุ่มด่าไหมด่าคนอีสานด้วยไหมหรือยังไงลูกที่ได้ยินมา
ใช่ค่ะเป็นคนอื่น
อืม
พี่เขาก็ออกมาพูดให้แล้วว่าถ้าจะลงอะไรก็มาลงที่เขาอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เกี่ยวเลยก็ถ้าเรื่องเรื่องมันบานปลายไปแล้วค่ะเพราะว่าถ้าหนูออกมาแก้ตัวตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วหนูก็ ถ้าหนูมีคำพูดไหนที่ไปพาดพิงถึงคนอีสานก็ขอโทษค่ะเพราะว่าตัวหนูเองอะก็เป็นคนอีสานเหมือนกันหนูก็เรียนที่นั่นหนูก็ไม่รู้ว่าจะด่าไปทำไมหนู หนูไม่มีเจตนาอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไปหาสีหาซึ่งได้ลูกออกมา บ่มีพอ ศึกษาบ่มี พวกเข้าจูนี่ลูกหลานนั้นยังบ่ไปดูหมิ่นคนอีสานแค่นั้นแหละครับ นะ พี่น้องก็จะเห็น ล้วนแต่เป็นคนอีสานพี่น้องที่เคารพครับแต่ว่าก็เติบได้ไงมากทำมาหากินศึกษาแล้วพี่น้องที่เคารพครับ บางเรื่องบางคนก็บอกว่าเป็นจริงการศึกษาหน่อยก็ต้องไปหา เฮ็ดยูเฮ็ดกินไปรับจ้าง นะในเมืองในหน้า นะบ้านเมืองของเฮามันแตกแยกวุ่นวายมาพอสมควรแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับ เอาบ้านคนอีสานของเฮาหลากหลายสาขาอาชีพโดยเฉพาะนักกฎหมายเฮาปรึกษาหารือกันเบื้องข้อกฎหมายแล้ว โดยสรุปก็คือผู้ใดโดยทุจริต นะ บิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงนะขอความร่วมมือในฐานะที่มองนี้ที่ตั้งมองนี้ พื้นแผ่นดินของคนอีสานในการ ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคนอีสานนั้นยุติไปได้ด้วยกระบวนการกติกาทางด้านกฎหมายพอเข้าคนอีสานได้เบ้าได้มีช่องทางได้เบ้าแนะ มองข้ามตัวบุคคลไปแล้ว นะครับดูที่เนื้อหาสาระที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ออกไปตามนั้นดูที่เนื้อหาตรงนั้นคำพูดตรงนั้นครับนะเราไม่อยากมันเกิดขึ้นทราบว่ากลุ่มคนที่ทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนทั้งนั้นตรงนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงครับนะยิ่งน่าเป็นห่วงถ้าใจคิดมากไปก็คือเป็นห่วงว่าถ้าบุคคลพวกนี้นะมีแนวคิดอย่างนี้ชุดความคิดเป็นอย่างนี้ถ้าได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับหรือแม้แต่ไปอยู่ตามภาคเอกชนนะครับเขาจะวางตัวอย่างไร นะเมื่อมีความคิดอย่างนี้แคบๆอย่างนี้แล้วมีความคิดเหยียดเชื้อชาติอย่างนี้นะครับเราเห็นตัวอย่างมาแล้วครับประเทศที่เจริญที่สุดตำรวจโลกอย่างอเมริกาเห็นไหมครับ
เดี๋ยวโทษนิดนึงฮะ
ครับ
โดยความเห็นส่วนตัวคิดว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังงานนี้ไหม
ผมไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นหรอกครับไม่คิดจริงๆครับเราไม่ต้องคิดไกลถึงขนาดนั้นคิดแต่ว่าเนื้อหาที่ออกมานั้นมันกระทบกระเทือนจิตใจของคนอีสานแค่นั้นแหละครับผมก็ไม่อยากที่จะตีประเด็นไปมากมาย นะฮะ
แล้ว แล้วสร้างสร้างเหตุการณ์นี้เพื่ออะไรฮะคนคนที่พูดอย่างเงี้ยพูดอยากให้เป็นไง
เอ
สถานการณ์บ้านเมือง่หรือไง
อผมก็ว่าเป็นนิสัยสันดานนะพื้นฐานธรรมดาแล้วก็อยากเด่นอยากดังก็แล้วแต่นะสุดท้ายก็อาจจะจบลงด้วยคำว่ายกมือไหว้แล้วขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีออกมาแล้วครับพ่อแม่ผู้ปกครองเดือดร้อนครับ นะแล้วก็หลายคนเป็นที่น่าเสียดายครับที่พูดออกมานั้นเป็นคนอีสานเป็นคนอุดรเป็นคนขอนแก่นครับ